อ้ายอ้ายอ้ายเจ้าเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้คือเห็นตั้งกระทะน้อให้กินนำแหน่
เฮาสิเฮ็ดคั่วไก่ตัวน้องคั่วไก่ อันดับแรกเนี่ยเฮาเฮาต้องคั่วเครื่องก่อน หอมๆ
เป็นหยังคือต้องคั่วบ่คั่วได้บ่
แล้วแต่สูตรไผสูตรมันตัวนี้สูตร อ้ายนี่คั่วมันหอมๆแล้วก็ เทไก่ลงไปเด้ หอมๆนี่เทไก่ลงไป แล้วก็ คนให้มันเข้ากันแล้วก็บ่ต้องเติมน้ำที่สำคัญบ่ต้องเติมน้ำให้น้ำไก่ มันออกมาเป็นสิแซ่บ ตัวต้องเล่นลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
แม่นบ่อ้ายเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวต้องไปจัดซะแล้วโอ้ยกินนำเรื่อยๆมื้อนี้รสชาติสิเป็นจั่งใดแต่ว่า มีแนวจวดบ่ล่ะอ้าย ขาดแนวจวดเดะล่ะ ถ้าบ่มีแนวจวดมันก็สิรสชาติมันก็สิ จางจืดคือเก่าล่ะ เอาแนวจวดมาก่อนเนาะ
ได้เลยเด้อเนี่ยอยู่หลังตู้ นี่มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำมันหอยนี่ ใส่ ขี้เดียดสูงชูรสนี่ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ แล้วก็ตามด้วยรสดีคนอสองก้อนคนอต้มจืด เนาะ รสดีคนอต้มจืดสองก้อนพอแล้วก็ส่งส่งส่งคนคนเข้ากันเนาะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ แต่ถ้า ความชอบ อย่าเฮ็ดให้มันเค็ม ผู้ใดสิชวนอ้ายนี่ใส่โหระพาเด้ กินได้บ่ล่ะเนาะ
ของฟรีกินจั่งใดก็ได้ จวดนำแหน่เด้อฝากท้องนำแหน่เด้อ
บ่มีปัญหา อ้ายเฮ็ดเพื่ออยู่แล้วพู้นน่ะ กระทะ ใหญ่ครับ ไก่มาพริเสียบโลนะมาจวดต้องการโล